สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปตลาดพี่น้องบ่ได้ไปไทย อันงัวตลาดงัวพี่น้องฝนตก ฝนตกแต่เช้าๆแต่ดึกๆพุ่นพี่น้องตกแห้งไหม ก็เลยบ่ได้ออกไปถ่าย คลิปอัน งัวสำรวจสำรวจราคางัวในตลาดเลยพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยมาเกี่ยงัวยามมื้อเช้าพี่น้อง ช่วงนี้ราคางัวก็ ยังทรงโตอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ยังบ่ขยับพี่น้อง ก็ยัง สุดต่อเนื่องอยู่เด้ เพราะว่ามันเข้าหน้าฝน ก็ราคาหน้าฝนทุกปีมันก็ราคาลงอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่าปีนี้มัน ลงแฮงกว่าทุกปีพี่น้อง มันเป็นมันลงดนลงนานกว่าทุกปี สำหรับราคางัว ก็ยังรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนเลี้ยงงัวก็ อดไปสักก่อนรอไปสักก่อนพี่น้องรอเบิ่ง เขาหน้าป่าแล้วช่วงออกพรรษานี่พี่น้องช่วงเขาดอเกี่ยวเขาดอนี่ ทุกปีมันสิขึ้นช่วงนี้แหละงัวมันสิ มันสิขยับช่วงเขาดออยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปพี่น้อง บ่ได้ออกไปถ่ายคลิป ตลาดงัวเพราะว่าฝนตกเดียวเดี๋ยวยังตกอยู่พี่น้องก็เลยมาเกี่ยงัวยามมื้อเช้าพี่น้อง ให้อาหารงัวยามมื้อเช้า ให้ อาหารยามมื้อเช้านี่ให้สูตร อาหาร กากสดพี่น้อง กากกากสดมักจีดกับเค้กมัดมักจีด เอาให้กินยามมื้อเช้าห้องด้วยเฟือง เอาเฟืองห้องพื้นมันพี่น้องยามมื้อเช้า เพราะว่ายามมื้อเช้ามันเคยกินเฟืองก็เลยเอาเฟืองห้องพื้น ห้องพื้นไว้แล้วก็เอากากสดทับ เดี๋ยวเพิ่นเล่มกากสดเบิดแล้วเพิ่นก็สิกินเฟืองต่อละบัดเพราะว่ากากสดมันสิทับอยู่กับเฟืองปนอยู่กับเฟืองพี่น้อง เดี๋ยวยามมื้อเช้า เพราะว่ามื้อนี้ฝนตก เบิดมื้อย้านบ่ได้ออกอยู่พี่น้อง สงสัยพายุเข้าบ่หรือจั่งใดล่ะ มื้อคืนนี่ตกมามื้อคืนนี่แหละ เดี๋ยวนี้ฟ้าก็ยังมืดยังครึ้มอยู่พี่น้อง คาดว่ายังไม่ได้ออกคอกก็เลยอาหารให้กินยามมื้อเช้า เพราะว่าบ่ได้ไปตลาดพี่น้อง ตลาดก็ คันฝนตกไปมันก็บ่มีงัวพี่น้องงัวมันก็บ่หลายเอาพอได้ถ่าย ก็เลยบ่ไป ฝนตก นี่แหละพี่น้อง การเลี้ยงงัว อาชีพเลี้ยงงัว เลี้ยงไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องเลี้ยงไปแนวนี้ล่ะ ยามมื้อเช้าให้อาหารยามมื้อเว็นมาก็ตัดหญ้าให้กินไปจั่งซี้พี่น้องเรื่อยๆไป เพราะว่าช่วงนี้งัวราคาลงแน่ราคา กับขายยากแน่ก็คนเลี้ยงก็ บ่มีกำลังใจปานใดช่วงนี้อดเอาซะก่อนพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดต้องการอยากได้งัวไปเลี้ยงพวกซื้องัวช่วงอยากเลี้ยงซื้องัวใหม่มือใหม่พี่น้องก็ยังมองหางัวเลี้ยงอยู่ก็ ลองเข้าไปเลือกหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนำตลาดพี่น้องช่วงนี้ก็พอซื้อเลี้ยงอยู่เด้สำหรับคนที่เลี้ยงเลี้ยงใหม่ๆมือใหม่ ซื้องัวอันยามราคามันบ่แพงไปเลี้ยงนี่ มันก็ พอเลี้ยงอยู่พอซื้ออยู่พี่น้อง แต่ว่าตามกระแสในตลาดพี่น้องตามเฮ็ดเกษตรเกษตรกรเพิ่นมาหาเลาะซื้อมาหาซื้องัวพี่น้อง ในตลาดก็เห็นเขาเจ้าถามหางัวไทยไหม งัวไทยงัวจีบ้านเฮานี่แหละไทยผสมไทยพวกไทยกระเทิน ไทยกลางนี่แหละพี่น้องเขาเจ้าเล่นกำลังจากตลาดกำลังขายกันดีอยู่ แต่ว่างัวใหญ่งัวสวยงามงัวพวกอัน ขายน้ำเชื่อนี่ก็ขายขายดีก็ขายได้ราคาอยู่แต่ว่าคัน ขายบ่ค่อยออกพี่น้องคืองัวแดงๆงัวใหญ่ๆจังซี่ ก็บ่ค่อยมีคนซื้อคันราคามันแพงเกินสี่หมื่นห้าหมื่นขึ้นไปแล้วแล้วเลยราคานี่ บ่มีใครอยากซื้อเพราะว่าบ่มีแรงซื้อ แต่ว่างัวลาดงัวจิปองัวไทยเฮาแต่ก่อนก็ จะขายดีพี่น้องส่วนขายดีเด้ สำหรับ ผู้ค้าค้าขายก็ขายดีคนก็ซื้อดีอยู่ซื้อไปเลี้ยงคนเลี้ยงซื้อดีอยู่ เพราะว่าแรงซื้อมีส่ำนั้นคนมีเงินก็มีหมื่นสองหมื่น อยากได้ตัวละหมื่นแม่ลูกตัวละหมื่นกว่า หรือว่าสองหมื่นบ่เกินหันนี้ ไปเห็นพ่อค้าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า งัวไทยเฮาเลี้ยงงัวอัน งามงัวสวยงามบัดนี้ต้องสมพอพันธุ์ต้องหลักสามพุ่นเด้พี่น้อง สามพัน แต่ค่าผสมมันก็แพงแล้ว บัดนี้เฮาไปขายบัดมันก็ ขายมันก็ต้องขายในราคาที่อัน สูงแน่มันจังสิได้ขึ้นขึ้นขึ้นไว้จังสิสมกับเลี้ยง บัดนี้คันขายสูงบัดขายยากบัดคือจังช่วงจังซี่พี่น้อง คือช่วงเดี๋ยวนี้ก็คืองัวงามนี่ขายขายยากอยู่เด้ ถ้าขายถือคันขายอิงเนี่ยน่ะบ่ยาก ตีเนี่ยโลดแต่ว่าก็มีปัญหาคือกันพี่น้องถ้าตัวใหญ่เกิน ถ้าตัวมันใหญ่เกินราคาใหญ่เกินอันเฉียงเขาเจ้าเขาเจ้าว่าขายมันขาบ่เบิดเขาเจ้าก็บ่อยากซื้อกันนี่ก็มีปัญหาคือกันสำหรับประเทศไทยเฮาพี่น้อง สำหรับเขียมขาอีสานเฮาแต่ว่าเป็นหันส่งเวียดนามส่งจีนนั่นเขาเจ้าต้องการใส่ใหญ่ตัวนั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตลาดจีนตลาดเวียดนามมันผัด บ่ค่อยเขามาซื้อไปตัวซื้ออยู่แต่ว่ามันก็บ่ทั่วไปพี่น้องมันบ่สู้ซื้อทั่วไปมันก็ซื้ออยู่แต่เฉพาะเขตเป็นเขตไผเขตมันอยู่ แต่ลางหมอมันก็มาบ่ถึง วันนี้คันว่ามันใหญ่เกิน พ่อค้าในบ้านเขียงนำบ้านเฮาก็บ่กล้าซื้อเพราะว่าเพิ่นว่าซื้อแล้วมันขาแล้วมันขายบ่เบิด มันขายบ่เบิดก็บ่อยากซื้อคันซื้อคันขายถืออีหลีซื้ออยู่ บ่เบิดข้อยก็สิแช่น้ำแข็งไว้มันก็สิเป็นสไตล์นี้พี่น้อง แต่ว่าถ้าก็เลยเว้าสู่ฟังเดี๋ยวนี้สถานการณ์มันเป็นจังซี่พี่น้อง คืองัวลาดงัวบ้านเฮานั่นแหละงัวลาดเฮาน่ะกลับมาแห้งกลับมาแห้งใหม่พี่น้อง แต่เก่าเนี่ยเขาก็ปางัวลาดทิ่มไปหลายปีแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้งัวลาดกลับมาได้พี่น้องกลับมาถ้าผู้ใดมีที่ อัน หลายๆก็ซื้องัวลาดไปทิ่มไว้พี่น้องงัวลาดแต่ว่าก็หาตัวทรงมันสิดีแหน่หน่อย มันยาวจักหน่อยแน่แต่ว่าเป็นทรงลาด นั่นพี่น้องซื้อมาทิ่มไว้ มันก็ ขายดีซื้อง่ายขายคล่องตามที่ผมไปเบิ่งมาตามที่ผมไปตามตลาดมา เขาเจ้าว่ามันซื้อง่ายขายคล่องก็ไปเห็นในตลาดเขาเจ้าอยู่ ก็นี่เขาเจ้าอัน เขาเจ้าอันก็ซื้อขายกันดีได้ล่ะตามไปเห็นในอัน ในตลาด อันพวกเขาเจ้ามีสวนยางเขาเจ้าก็เขามาซื้อไปเลี้ยงพี่น้องมาปล่อยว่าเอาไปปล่อยในสวนยาง ปล่อยเขาสวนยาง มีหลายๆก็สามารถรวยได้พี่น้องงัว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 หน่อยงัวลาดบ้านเฮาน่ะ บ่บ่จำเป็นต้องว่าไปต้องซื้องัวงัวใหญ่งัวงามถ้างัวใหญ่งัวงามมันต้องเลี้ยงน้อยๆโตเลี้ยงหลายบ่ได้พี่น้อง เลี้ยงผู้ละตัวสองตัวก็เลี้ยงได้อยู่ แต่ว่าเวลาขายก็ โดนๆยังขายนะนะแต่ว่าถ้าเป็นถ้าผู้สิมักเลี้ยงงัวขายเป็นอาชีพโลดแล้วก็ ซื้องัวน้อยงัวกลางมาเลี้ยงพี่น้อง ซื้อง่ายขายคล่องเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายกินก็บ่เลือกพี่น้องถ้าเป็นงัวลาดนี่กินบ่เลือกเด้ มันสิกินง่ายกินบ่เลือก อาหาร หยังมันก็กินพี่น้องก็กินเก่งพร้อมเป็นงัวที่เลี้ยงง่ายหากินเก่ง แต่ว่างัวใหญ่ๆนี่ต้องอาศัยคนซอยเด้ตัดหญ้าให้กินได้จังสิจังอ้วนจังอีพี่แล้วให้กินอาหารเสริม แต่ว่างัวลาดนี่โอ้เลี้ยงง่ายพี่น้องเลี้ยงง่าย ของผมมีอยู่แม่หนึ่งแต่ว่ามันลาดมันออก มันก็สอดอะล่ะพี่น้อง นี่แม่นี่ มันเป็นงัวไทยแต่ว่าอัน เดิมๆเพิ่นมาจากเพิ่นมาเป็นงัวไทยมาแล้วล่ะพี่น้องนี่เป็นงัวไทย เขาเอิ้นงัวไทยกลางแต่ก่อนน่ะนี่ บัดนี้เขาจะเอาบามันมาสวมมันก็เป็นมันสอดมาเป็นออกมาเป็นบามันแล้วนี่ นี่เห็นปลาลูกไส้มันนี่นี่ลูกไส้เพิ่น งัวตัวงัวงัวงัวแบบนี้เลี้ยงง่ายพี่น้องแม่นี่ หมูบ่อิ่มปล่อยไปเพิ่นอิ่มเด้ นี่เฮาเลี้ยงงัวจังซี่นี่นี่พี่น้อง หาให้เป็นจับสีแดงไว้นี่ลูกออกมาเป็นตัวผู้ อีกฮอด ออกพรรษามันก็เป็นตัวละหมื่นแล้วพี่น้องนี่ขายหมื่นสบายเลยนี่ พอหาแต่อันเฮาไปเลี้ยงงัวสวยงามงัวแพงๆตัวละ หกเจ็ดหมื่นดอกพี่น้องสำหรับอันนี้ก็สำหรับคนที่มือใหม่ทุนหน่อย กับมือใหม่เลี้ยงงัวใหม่ ยังยังยังคิดบ่ออกอยู่ว่าสิว่าสิเลี้ยงงัวแนวใด ยังคิดบ่ออกอยู่ ก็แนะนำพี่น้องแนะนำสำหรับคนมือใหม่ทุนหน่อยบ่หลายก็ นี่แหละ เป็นงัวไทยไทยไทยกลางเฮาน่ะสมัยตะกี้แต่ว่าตัวนี้มัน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 สอดแล้ว เพราะว่าหมายถึงว่าพอแต่เก่าแม่เพิ่นเป็นงัวไทยแต่ว่าเขาจะเอางัว บราห์มันไปสม เพิ่นเลยใหญ่ขึ้นมาคือพอนั่นน่ะพี่น้อง เป็นสายพัฒนาไปแล้ว อันนี้ก็เป็นงัวมาจากงัวไทยใหญ่ลูกลูกเต่ามันก็ได้พี่น้องฟังปลูกซุ่มใหญ่ๆก็บ่แม่นงัวบราห์มันโดยตรงเด้ เพิ่นมาจากงัวไทยใหญ่อันนี้ก็แม่เพิ่นเป็นงัวไทยใหญ่อันยามมันแพงอันนั้นยามมันถือก็ พากันขายได้บาดนี้ส่วนมากแต่เก่า อันยามมันถือก็เล่ขายออกตกใจส่วนมากมันจะเป็นจังซั่น ยามมันแพงแล่นพากันแล่นยากกันซื้อ ซื้อแย่งซื้อแฮงยิ่งแพงยิ่งแย่งยิ่งแพงเด้ บัดนี้ให้มันถูกบัดนี้ยิ่งถูกยิ่งขายเล่ว่าแฮงยิ่งถูกพี่น้อง ส่วนมากอันมันอยากเป็นจังซั่นล่ะหันได้ยินข่าวว่างัวลงงัวถูกฟ้าวแย่งกันขาย ขายออกไปบาดงัวมันออกไปล้นตลาดมันก็แห้งถูกไปเรื่อยแล้วมันบ่ขึ้นแล้วคันเฮา อันยามงัวมันถูกนี่ตึงไว้ผู้นั้นก็เก็บไว้ผู้นี้ก็เก็บไว้ให้งัวให้อย่าเผาระบายออกให้งัวมัน ค้างอยู่ในอันคอกเฮาแล้วมันให้ตลาดมันขาดเมื่อตลาดมันขาดแล้วราคามันก็ขยับทันทีเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นจังซั่นเพราะเฮามันควบคุมกันบ่ได้ ก็คือว่าน่ะพี่น้องมันก็จำเป็นความจำเป็นไผมันบ่คือกันพี่น้อง ยามมันนั่นถูกมันจำเป็นมันก็ได้ขายลางเทื่อก็ส่งหนี้ธกสลางเทื่อก็งวดลางเทื่อก็งวดรถลางเทื่อก็ อันค่าเทอมลูก ลูกไปโรงเรียนค่าเสื้อผ้าหน้าแพรก็ต้องจำเป็นต้องได้ขายพี่น้องมันเป็นจังซั่นล่ะมันก็คือคือเฮาคุมระบบบ่ได้มันก็เลยเฮ็ดให้งัวนี่ล้นตลาด มันก็ เลยราคาลง แต่อีกบ่ดนเด้อพี่น้องเด้ออดเอาเด้อพี่น้องบ่ดนดอกจักหน่อยมันก็ขึ้นมาคือเก่านั่นแหละ ขึ้นมาคือเก่า มันสิไปไสพอมันเคยลงเคยขึ้นอยู่มาหลายรอบแล้วผมก็ผ่านมาหลายๆนี่แหละรอบที่สามพี่น้องตาตะขาผมเลี้ยง งัวเลี้ยงควายมานี่นี่แหละลงรอบที่สามแต่ว่ารอบนี้มันเป็นหยังบ่นี่ลงดนพี่น้องลงผิดสังเกตอยู่ มันลุกลงดนมันก็จะขึ้นดนตัวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปก็เลยมา ปล่อยให้พี่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดน้ำงัวน้ำควายก็บ่ได้มีความรู้เรื่องอื่นดอกพี่น้องก็มีความรู้เรื่องงัวเรื่องควายนี่แหละเพราะเฮาอยู่คู่มือกับมัน ของเฮ็ดอยู่กับมันมันก็เลย รู้จักอยู่กับมันนี่แหละพี่น้องบ่มีแนวอื่นมาเว้าดอก ก็เว้าแต่เกี่ยวกับเรื่องงัวเรื่องควายนี่แหละ แล้วเฮาเฮ็ดน้ำงัวน้ำควายมันก็ได้เว้าเรื่องงัวเรื่องควายนี่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สำหรับคลิปดีมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่แต่สำหรับคลิปดีมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ